คำเตือน การใช้สมุนไพรหรือยาแผนโบราณ ควรศึกษารายละเอียดและสรรพคุณ รวมถึงผลข้างเคียง หากไม่มั่นใจไม่ควรใช้ด้วยตนเอง ควรปรึกษาแพทย์แผนไทย หรือเภสัชกรแผนไทยก่อนใช้ทุกครั้งนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุขคนครับผม ครับ มื้อนี้คนล่าไพ Channel นะครับ ขอนำพาท่านผู้ชมนะครับ มาพบและสัมผัสกับสมุนไพรไทยชนิดหนึ่งนะครับ ที่หลายคนหลายท่านนะครับก็มองข้ามเพิ่นไปนะครับ เห็นเพิ่นเป็นแค่วัชพืชนะครับ ที่บ่มีประโยชน์เนาะพี่น้องนะครับ ครับ แต่ที่จริงแล้วนะครับ สมุนไพรชนิดนี้นะครับ เพิ่นมีประโยชน์และสรรพคุณทางยามากมายนะครับ ที่ดีต่อร่างกายของมนุษย์นะครับพี่น้อง ครับ ก่อนสิไปชมคลิปนะครับ ก็ซอยเป็นแรงกำลังใจนะครับ ให้คนล่าไพ Channel เด้อพี่น้อง กดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้นะครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของคนล่าไพ Channel นะครับพี่น้อง ครับ ไปชมกันเลยครับว่ามื้อนี้เฮาสินำพาพ่อพี่น้องนะครับ ไปชมกับสมุนไพรไทยตัวใดนะครับ ไปชมกันเลยครับ ไป ครับ นั่นก็คือว่านหางจระเข้เด้อพี่น้องนะครับ เป็นสมุนไพรเพื่อสุขภาพและความงามนะครับพี่น้องนะครับ ครับ ว่านหางจระเข้นะครับ เป็นสมุนไพรใกล้บ้านนะครับ ที่คนไทยนะครับคุ้นเคยกันดีนะครับพี่น้อง เพิ่นสิมีสรรพคุณมากมายนะครับ ถูกนำมาใช้ในการทำเป็นยารักษาโรคต่างๆนะครับ ทำให้ได้การขนานนามว่าสมุนไพรมหัศจรรย์นะครับพี่น้องนะครับ อีกทั้งนะครับยังมีประโยชน์นะครับต่อสุขภาพนะครับ แล้วก็ความสวยความงามนะครับ เรียกได้ว่าเป็นคุณค่าจากธรรมชาติแบบบ่ต้องพึ่งสารเคมีใดๆนะครับพี่น้องนะครับ ครับ สรรพคุณและประโยชน์ของเพิ่นนะครับ วุ้นของว่านหางจระเข้นะครับ สามารถใช้สมานบาดแผลนะครับ หรือว่าสามารถห้ามเลือดได้นะครับพี่น้องนะครับ ทำให้บาดแผลเรื้อรังนะครับ หายไวขึ้นนะครับพี่น้อง แล้วก็เพิ่นยังรักษานะครับการติดเชื้อนะครับ หรือว่าอาการอักเสบนะครับ หรือว่ากระตุ้นนะครับเซลล์เนื้อเยื่อต่างๆนะครับ ให้เติบโตนะครับพี่น้อง แล้วก็เพิ่นยังรักษาแผลที่เกิดจากความร้อนนะครับ อย่างเช่นไฟไหม้นะครับ หรือว่าน้ำร้อนลวกนะครับ และการฉายรังสีเนาะพี่น้องนะครับ เพิ่นสิซอยได้นะครับ แล้วก็เพิ่นยังแก้พิษนะครับ แมลงกะพรุนนะครับ หรือว่าบรรเทาอาการแสบร้อนจากพิษต่างๆนะครับ ได้ดีเยี่ยมนะครับ แล้วก็สรรพคุณของเพิ่นนะครับ ทางยานะครับ ซอยประสานกระดูกนะครับ และบำรุงกระดูกข้อนะครับ กระดูกสันหลังนะครับ กระดูกเข่าได้ดีเยี่ยมนะครับพี่น้อง แล้วก็นำมาปอกเปลือกนะครับ ล้างเมือกออกนะครับ ต้มน้ำนะครับ ใช้เป็นยาระบาย ยาแก้ไอนะครับ แล้วก็ยาแก้เจ็บคอนะครับพี่น้องนะครับ แล้วก็เพิ่นยังนำมานะครับเป็นเครื่องดื่มนะครับ เพื่อสุขภาพนะครับ สำหรับควบคุมระดับน้ำตาลนะครับของผู้ป่วยเบาหวานนะครับได้พร้อมนะครับ ฝากถึงผู้ป่วยเบาหวานนะครับ นำของเพิ่นนะครับมาเป็นเครื่องดื่มนะครับ เพื่อลดระดับน้ำตาลนะครับ ได้ดีเยี่ยมนะครับพี่น้องครับ เนื้อว่านนะครับ ว่านหางจระเข้นะครับ บรรเทาอาการปวดฟันได้พร้อมนะครับพี่น้อง ได้ตัดนะครับเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ เหน็บนะครับ ตั้งซอกฟันนะครับต่างๆนะครับ เพิ่นสิซอยในการรักษาการปวดฟันได้พร้อมนะครับพี่น้อง แล้วก็เพิ่นยังรักษานะครับผิวไหม้นะครับ ผิวแสบร้อนนะครับจากแสงแดดนะครับ แล้วก็ใช้ทารักษาฝ้านะครับบนใบหน้านะครับของท่านสตรีได้ดีเยี่ยมเด้อพี่น้องนะครับ แล้วก็ตัดเนื้อวุ้นนะครับเป็นแท่งเล็กๆนะครับ นำไปแช่เย็นนะครับ แล้วเหน็บทวารหนักนะครับ ซอยรักษาริดสีดวงทวารได้พร้อมเด้อพี่น้องนะครับ ครับ ว่านหางจระเข้นะครับ สำหรับคนที่สินำมาทาหน้านะครับ หากผู้ใดมีปัญหาผิวหน้านะครับ บ่ว่าสิเป็นผิวหน้าแห้งนะครับ หรือว่าผิวหน้ามันนะครับ ให้นำวุ้นว่านหางจระเข้นะครับไปล้างให้สะอาดนะครับ หลังจากนั้นนะครับนำมาทาใบหน้าก่อนนอนนะครับ นวดเบาๆนะครับ ทำเป็นประจำสัก 1 เดือนนะครับ ผิวหน้าสินุ่มนะครับ ชุ่มชื่นนะครับ บ่หยาบกร้านเด้อพี่น้องนะครับ สำหรับคนที่สิมาเอามาปรับสภาพผิวหน้านะครับพี่น้อง แล้วก็การรักษาสิวนะครับของว่านหางจระเข้นะครับ นำวุ้นว่านหางจระเข้นะครับมาล้างทำความสะอาดให้ดีนะครับ แล้วก็นำไปปั่นนะครับจนละเอียดนะครับ ได้เป็นสมุนไพรมาสก์หน้านะครับจากธรรมชาติทาบางๆนะครับทั่วใบหน้านะครับ สำหรับผู้ใดที่เป็นสิวนะครับ ให้ใช้วุ้นว่านหางจระเข้นะครับแต้มหัวสิวก่อนนอนนะครับ เพื่อลดอาการอักเสบของสิวได้พร้อมนะครับพี่น้อง สำหรับคนที่สิหมักผมนะครับ ปัญหาผมแห้งนะครับ ผมเสียนะครับ โดยการหมักนะครับผมที่มีส่วนผสมจากว่านหางจระเข้นะครับ นำวุ้นว่านหางจระเข้ไปล้างให้ทำความสะอาดนะครับให้ดีก่อนนะครับ แล้วก็นำมาปั่นกับน้ำเปล่านะครับ อัตรา 1 ต่อ 1 นะครับพี่น้อง หลังจากนั้นนะครับนำไปกรองนะครับ เพื่อนำน้ำที่ได้ไปหมักโคนผมนะครับ ประมาณ 15 นาทีเด้อพี่น้องครับ นวดเบาๆนะครับทั่วหนังศีรษะนะครับ แล้วล้างออกนะครับให้สะอาดนะครับ ผมเฮาก็สิดกนะครับ ดกดำเงางามนะครับ ชุ่มชื่นนะครับ แล้วก็มีน้ำหนักนะครับ แล้วก็เฮ็ดให้ผมบ่เสียนะครับพี่น้องนะครับ นี่ก็คือคุณประโยชน์และสรรพคุณดีๆนะครับของว่านหางจระเข้นะครับ ที่เพิ่นมีสรรพคุณและประโยชน์หลากหลายเลยพี่น้องนะครับ ก็ฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องคือเก่านะครับ นำสมุนไพรดีๆนะครับ สมุนไพรใกล้โตเฮานะครับ ที่บ่ควรมองข้ามเพิ่นนะครับ นำมาฝากมาต้อนพ่อแม่พี่น้องคือเก่านะครับ ครับ ฮักกะไลค์ ถูกใจกะแชร์คนลาวไพ Channel เด้อพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของคนลาวไพ Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้คนลาวไพ Channel ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ